ลินดำ ลินดำเอ้ย ลินดำเอ้ย ลินดำ ขวดน้ำไปไหนล่ะ อ้าว ใครเอาขวดน้ำไปไหนแล้วล่ะเนี่ย ใครมาขโมยน้ำไม่ได้ดำไปเนี่ย ขวดพิงไว้นี่ไปไหนเนี่ย ลินดำ ลินดำเอ้ย มาไหมเล่า อ้าวมานี่หวะ เร็วๆเลยแม่ฝนตกเปียกหมดแล้วเนี่ย แม่เปียกหมดเลยเนี่ย เร็วๆ แม่เปียกหมดเลย ลินดำเปียกหรือเปล่า ฮะ ลินดำเปียกหรือเปล่าฝนตกอ่ะ ฮะ ฝนตกเปียกไม่เปียกนี่หว่าไปอยู่ไหนมา ฮะ ไอ้หนูไปอยู่ไหนมาไม่เห็นเปียกเลย ฮะ หนูไม่เห็นเปียกฝนเลย เก่งว่ะหลบอยู่ไหนวะ เอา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  เอาแม่จะไปแล้วนะ แม่จะไปแล้วนะ นึกว่าไม่ได้ยินฝนตก จะห้าโมงอีกแล้วเนี่ย โอ้ดีอ่ะ เคี้ยวละเอียดละเอียดเคี้ยวเยอะๆ ไก่เหลือแม่ลืมเอามา ลืมเอาไก่มาสามไม้เหลือ แม่ไปแล้วนะ รู้ป่ะแม่ไปแล้วนะ พอไม่ทุ่งเดียววะ ไว้ไปให้ข้าอ่อนมันมั้ง นี่ข้าอ่อนไม่ได้กินข้าวเลยมันกินแต่ไก่ทั้งวันแล้วเนี่ย ข้าวไม่ถึงมันทักที กินข้าวลูกกินข้าว ดินดำไม่เปียกฝนกับเขาเลย นึกว่าไปหลบอยู่แทงน้ำ ตรงนี้มันจะไม่มีฝนเลยนะเนี่ย ใช่ไหมลิ้นดำ มันตกปล่อยๆเอง ทำไมแม่เปียก ตกแรงอยู่ทีเดียว อ่ะแม่จะไปแล้ว แม่จะไปแล้วนะ อ่ะให้อีก ให้ตุ้งหนึ่งนะแม่ไปแล้ว อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ วิ่งมาตั้งไกล ไปแล้วไอ้ว่าวมันร้องได้แหละมืดแล้ว